สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหมอขอเมาส์เบาๆฮาๆของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทำคอนเทนต์มาสักพักใหญ่นะคะ เนื่องจากงานยุ่งเนาะทีนี้ก็ มีคนคอมเมนต์ไว้เยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งติทั้งชมนะคะ ก็น้อมรับไว้นะคะ ด้วยความ จริงใจเนาะโอเค สิ่งไหนที่มันไม่ดีเราก็จะค่อยๆแก้ไปนะคะ แล้วก็สิ่งไหนที่มันดีแล้วเราก็จะปรับปรุงพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีคนมาเม้นไว้ว่าคุณหมอพูดเรื่อง SLE ให้ฟังหน่อยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเมาท์มอยในเรื่อง SLE กันนะคะ ว่า SLE เนี่ยเป็นโรคอะไรนะคะ หายไหมนะคะ สาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ วันนี้เราจะคุยกันอยู่ 3 ประเด็นใหญ่ๆนะคะ ตัว SLE เองเนี่ยนะคะ ชื่อภาษาไทยจริงๆของเขาก็คือโรคแพ้ภูมิตัวเองนะคะ บางคนอาจจะเรียกว่า โรคพุ่มพวงนะคะ ซึ่งอย่าไปเรียกอย่างนั้นเลย เรียกโรคแพ้ภูมิตัวเอง หรือไม่ก็ทับศัพท์ไปเลยว่า SLE ดีกว่านะคะ ซึ่ง SLE เนี่ยก็ย่อมาจากคำว่า Systemic Lupus Erythematosus นั่นเองนะคะ ซึ่ง SLE เนี่ย ก็เป็นโรคที่พบค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะ อันนี้เป็นลักษณะเด่นของโรค SLE นะคะ ซึ่งโรคแพ้ภูมิตัวเองเนี่ย ก็ มันจะทำให้ ระบบภูมิคุ้มกันของเราเองเนี่ยนะคะทำลายอวัยวะของเราเอง หรือว่าไปสร้าง ความบาดเจ็บให้อวัยวะของเราเอง ซึ่งอวัยวะที่เกิดการกำเริบของโรคหรือว่าเกิดโรคได้เนี่ย ก็คือทุกอวัยวะในร่างกายเลย ไม่ว่าจะเป็นสมอง หัวใจ ไต ตับ ปอด ระบบเลือด เส้นเลือดก็ได้นะคะ ซึ่งโรค SLE หรือว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองเนี่ย มันสามารถไปสร้างอาการในอวัยวะต่างๆ ได้ค่อนข้างหลากหลายมากๆ ดังนั้นจึงเป็นโรคที่อาการแสดงค่อนข้างจะ ไม่เหมือนกัน แต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็อาการแสดงค่อนข้างกว้างมาก เขาเรียกว่าอาการแสดงมันค่อนข้างจะมี broad spectrum นั่นเองนะคะ ทีนี้ทำยังไงถึงจะวินิจฉัยได้นะคะ ก็ต้องพบคุณหมอค่ะ ประเด็นที่1 พบคุณหมอ คุณหมอก็จะตรวจว่า เอ๊ะ น่าสงสัยไหม ถ้าน่าสงสัยเนี่ย ประเด็นที่2คือต้องใช้เวลานะคะ ต้องใช้เวลาในการติดตามอาการ ติดตามการดำเนินโรค ถึงจะสามารถวินิจฉัยได้ ไม่ใช่ว่ามาปุ๊บ เห็นหน้าปุ๊บ ไอ้นี่เป็น SLE ไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ใช่เนาะ มันจะต้องดูหลายอย่างนะคะ ก็คือต้องตรวจตามอวัยวะ ตรวจเลือด ตรวจอะไรหลายๆอย่างกว่าจะวินิจฉัย SLE ได้ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกค่ะ อาการของเขาจะมาค่อนข้างหลากหลาย อาการค่อนข้างกว้างนั่นเองนะคะ อาการแสดงค่อนข้างกว้างนะคะ สาเหตุของ SLE สาเหตุของ SLE เกิดมาจากอะไรเนาะ ทำไมเกิดในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ทำไมผู้ชายไม่ค่อยเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ สาเหตุของ SLE นะคะ ไม่ทราบ <laughs> ก็คือเป็นโรคที่ไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดนะคะ เรารู้เพียงแต่ว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราหรือว่าพวก เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ย เกิดการตอบสนอง ที่ผิดเพี้ยนไปนะคะทำให้เกิดการตอบสนองต่อเซลล์ตัวเองนะคะ ซึ่งปกติระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยเขาจะตอบสนองกับเซลล์ศัตรูเท่านั้น ศัตรูก็คือเชื้อโรคต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรีย ไวรัสนะคะ ที่เข้ามาในร่างกายเราเนี่ย ระบบภูมิคุ้มกันก็จะไปฆ่าเซลล์นั้น เซลล์ที่เป็นศัตรูของเรานะคะ แต่ใน SLE เนี่ยกลับกลายเป็นว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราเองไปฆ่าเซลล์ของเราเองนะคะ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าจะเกิดขึ้นในอวัยวะไหนนะคะ บางคนอาจจะ เกิดขึ้นที่ตับ สมมุติเกิดขึ้นที่ตับก็จะมีอาการของตับอักเสบนะคะ อันนี้ก็บอกไม่ได้ว่าใครจะเกิดอวัยวะไหนด้วยนะคะ แล้วก็อาการแสดงค่อนข้างกว้างอย่างที่บอกไปนะคะ สาเหตุเนี่ยชัดเจนว่าไม่ทราบนะคะ สาเหตุที่ชัดเจนไม่ทราบนะคะ แต่เราทราบว่ามันมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับโรค SLE อยู่ 3 อย่างหลักๆด้วยกันนะคะ ซึ่งอันที่ 1 ก็คือสภาวะแวดล้อมนั่นเองนะคะ สภาวะแวดล้อมที่ เราอาศัยอยู่นี่แหละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสสารเคมี การได้รับสารเคมีต่างๆนะคะ อันนี้เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งเนื่องจากว่าสารเคมีเหล่านี้พอเราได้รับเข้าไปในร่างกายในปริมาณหนึ่งเนี่ย จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันหรือว่าเม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยเกิดผิดเพี้ยนไปนั่นเองนะคะ มันก็เลยจะทำให้ เราเกิดภูมิคุ้มกันที่ผิดเพี้ยนไปนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิด ภูมิคุ้มกันที่ทำลายตัวเองได้หรือว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองได้นะคะ ส่วนปัจจัยอันที่2ที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่เราพอจะทราบกันนะคะ ก็คือพันธุกรรมนั่นเองนะคะ โรค SLE หรือว่าโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องหลายๆชนิดเลยพวกโรคแพ้ภูมิตัวเองหลายๆชนิดเลยนะคะ ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะคะ ก็แสดงว่ามันน่าจะมีการผิดปกติทางพันธุกรรมหรือว่าใน DNA เนี่ย ซึ่งจะเกิดจากอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากการได้รับสารเคมีแล้วทำให้DNA ผิดปกติแล้วให้เกิดโรค SLE ขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วเสร็จพอเราเกิดโรค SLE ขึ้นมาเราก็ถ่ายทอดสู่ลูกสู่หลานได้นั่นเองนะคะ อันนี้คือปัจจัยที่2นะคะ ก็คือปัจจัยทางพันธุกรรมนะคะ ซึ่งถามว่าถ้าสมมติแม่เป็น SLE แล้วเราไม่เป็น SLE ได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ 100% นะคะ ไม่ 100% ถ้าเราสามารถดูแลตัวเองดีๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีๆ ภูมิคุ้มกันดีๆ มันก็อาจจะไม่แสดงออกก็ได้ โรคที่ซ่อนอยู่ใน DNA ของเราอาจจะไม่แสดงออกก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราดำเนินชีวิตแบบ สารเคมีนู่นนี่นั่นอาหารจังฟู้ดอะไรเงี้ยก็ไม่แน่อาการแสดงของ DNA ที่ผิดปกติของเราก็อาจจะเกิดโรคที่ชัดเจนขึ้นมาได้นะคะ ส่วนปัจจัยอันที่3นะคะที่เป็นสาเหตุ ที่เป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับโรค SLE ก็คือฮอร์โมนนั่นเองนะคะ การมีฮอร์โมนบางอย่างที่มากเกินไปน้อยเกินไป ก็ค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับ SLE สังเกตว่าคนไข้ SLE เนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นโรค SLE นะคะคุณหมอจะแนะนำว่า ไม่อยากให้ท้อง ถ้าคุณจะท้องเนี่ยโรคต้องสงบดีๆก่อนอย่างน้อยก็สักปีหนึ่งถึงจะท้องได้นะคะ เพราะว่าการท้องเนี่ยกระตุ้นให้ SLE กำเริบได้นั่นเองนะคะ อ้าวคำถามสุดท้ายที่มีคนถามบ่อยมาก หนูเป็น SLE หนูจะหายไหมคะคุณหมอ คำถามนี้วันนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ ตอบเลยว่าไม่หายนะคะ SLE เป็นโรคที่ ไม่หายค่ะ แต่ว่าสามารถรักษาได้คือควบคุมได้ด้วยยา ถามว่า ไม่กินยาได้ไหม ในช่วงที่มันกำเริบยังไงก็ต้องกินยาก่อนค่ะ แต่พอโรคสงบลง หมอก็จะค่อยๆลดยาลง ค่อยๆลดยาลง แล้วหลังจากนั้นเราก็ควบคุมอาการโดยการดูแลตัวเองได้ เราสามารถถามว่าสามารถหยุดยาได้ไหม สามารถหยุดยาได้ตามการพิจารณาของคุณหมอ ถ้าโรคสงบดีเราก็จะสามารถหยุดยาได้นะคะ แต่ว่าถามว่าหายขาดไปจากตัวเองเลยไหม ไม่หายขาดนะคะ ถ้ามีปัจจัยอะไรมากระตุ้นหรือว่า มีสิ่งกระตุ้นใหม่ๆเข้ามาเนี่ย SLE ก็จะสามารถกำเริบขึ้นมาได้นะคะ เนื่องจาก SLE เป็นโรคที่ยังรักษาไม่หายขาดนั่นเองนะคะ หอมปากหอมคอกันพอสมควรนะคะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาเมาส์เรื่องอาการของ SLE ก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้หมอเมาส์ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย